ใครที่บอกว่าอาหารเพื่อสุขภาพหาทานยากต้องดูคลิปนี้เลยค่ะ วันนี้ Salad Factory ร่วมมือกับธรรมชาติซีฟู้ดเปิดตัวแคมเปญเด็ด Taste of New Zealand ชูจุดเด่นของ สอง ธุรกิจอาหารเข้ามาด้วยกัน เจ้าหนึ่งก็เป็นสลัดนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพ อีกเจ้าหนึ่งก็เป็นอาหารซีฟู้ดนั่นเองคุณผู้ชมพอรวมมือกันแล้วเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะพัฒนาให้อาหารเพื่อสุขภาพ กลายเป็นมีทางเลือกที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับใครที่ชอบทานอะไรแบบ healthy healthy อยู่แล้วคลิปนี้ห้ามพลาดค่ะ
ก๊อฟนะครับปิยะดั่นคุ้มนะครับจาก Salad Factory ครับวันนี้ได้มีโอกาสได้จับมือกับทางด้านของธรรมชาติซีฟู้ดนะฮะซึ่งเป็นผู้ที่ขึ้นชื่อและเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการนำเข้าวัตถุดิบที่มีคุณภาพจากต่างประเทศ วันนี้เราเจาะในเรื่องของวัตถุดิบจากนิวซีแลนด์นะครับซึ่งจะเป็น ปลาสองชนิดนะครับปลาชนิดแรกคือปลาโฮกินะครับแล้วก็ปลาชนิดสองคือปลาคิงคริปนะครับซึ่งสองชนิดนี้มีความอร่อยเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
ต่างชาติหรือคนเราทุกวันนี้ค่ะ ให้ความสนใจในการทานอาหารสุขภาพมากน้อยแค่ไหน
ผมว่าคิดว่าเทรนด์เนี่ยมันก็มาอย่างต่อเนื่องหลังจากยุคโควิดจนถึงหมดโควิดไปแล้วคนก็ยังให้การตอบรับที่ดีนะครับหนึ่งเลยผมว่าคนเนี่ยค่อนข้างตระหนักว่า ทานแล้วได้อะไรทานแล้วดียังไงนะครับหรือว่าวัตถุดิบต่างๆหรืออาหารต่างๆเนี่ยมีแหล่งที่มาอย่างไรบ้างนะครับซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่เป็นการเร่งการเติบโตให้กับตลาดสุขภาพด้วยครับปีนี้เราตั้งเป้าเติบโตไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วนะครับผมก็ ตอนนี้ช่วงกลางปีเราก็ถือว่าค่อนข้างทำได้อะไรไปตามเป้านะครับก็ยังไงครับฝากทางด้านของร้าน Salad Factory แล้วก็เมนูใหม่ๆของ Salad Factory ด้วยครับ
อย่าลืมค่ะคุณผู้ชมไปทานได้แล้วนะคะ ทั้ง สี่ เมนูที่เขาแนะนำกันมาบอกเลยว่าแต่ละเมนูเนี่ยน่าทานมากๆเลยนะคะ และในช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลวันแม่ อย่าลืมพาคุณแม่ไปทานเลยนะคะ คุณผู้ชมทั้ง สามสิบสี่ สาขาที่ Salad Factory ค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่ Marketeer มอบให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ ในครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปพูดคุยกับใคร หรือสร้างแรงบันดาลใจกันที่ใดอีก อย่าลืมติดตามพวกเรา MarketeerTV ค่ะ